ตอนนั้นชาวยิวที่เป็นหัวกะทิกะทิจริงๆทั้งในเยอรมันและในยุโรปเนี่ยไปไหนบ้างกลุ่มหนึ่งไป แล้วพวกนี้เป็นนายทุนและได้รับเงินสนับสนุนมาตั้งแต่ตอนนั้นกระจายกันไปตามชุมชนชาวยิว
อาจารย์ครับโลกกับกระแสต่อต้านอิสราเอลและการผลักดันกฎหมายต่อต้านเซเมติกอันนี้อาจารย์หมายถึงอะไรนะครับ
เราต้องนิยามนะแล้วก็แยกแยะให้ชัดเจนประการที่หนึ่งเลยก็คือว่าคำว่าต่อต้านอิสราเอลกับคำว่าต่อต้านยิวไม่เหมือนกันคำว่าการต่อต้านยิวมันอาจจะเป็นกระแสครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยยุโรปแต่ว่าหลังจากที่มันมีการตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยเราได้เห็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์มาอย่างยาวนานและนอกเหนือจากความรุนแรงการเผชิญหน้ากันแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องนโยบายของอิสราเอลที่มีต่อปาเลสไตน์ทั้งในเขตเวสต์แบงก์ทั้งในเขตกาซาหรือการปฏิเสธสิทธิขั้นพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างรวมไปถึงสิทธิการคืนถิ่นของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์การรื้อถอนบ้านเรือนประชาชนการรุกเข้าไปในมัสยิดอัลอักซออะไรต่างๆความไม่ยุติธรรมการแบ่งแยกเชื้อชาติสีผิวในเชิงนโยบายและในทางปฏิบัติมันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลอย่างรุนแรงแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆในเวทีโลกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าต่อต้านอิสราเอลจึงหมายถึงการต่อต้านนโยบายของอิสราเอลนะที่ไม่ได้แปลว่าต่อต้าน
อืม ยิว
ยิวประเด็นก็คือว่าคำว่าการต่อต้านยิวเนี่ยในภาษาอังกฤษเป็นที่พูดถึงแล้วก็มีความละเอียดอ่อนซับซ้อนเนี่ยคือคำว่า anti Semitic Semitic ตรงนี้มาจากคำว่าเซไมต์เป็นคำที่ถูกประกอบสร้างขึ้นมาในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มชนในอดีตแต่ในสมัยก่อนคริสตกาลละกลุ่มชนหนึ่งที่มีภาษารากมาจากรากเดียวกันเขาเรียกว่ากลุ่มภาษาเซเมติกเซเมติกจะหมายถึงกลุ่มคนอดีตโบราณที่เป็นลูกหลานของซามก็คือบุตรชายคนโตของนบีนัวหรือว่าโนอาห์ลูกหลานของซามเนี่ยเราก็จะแตกแขนงออกไปนะมีทั้งชาวยิวชาวอาหรับชาวอัคคาเดียนคานาอันเอธิโอเปียบางส่วนนะรวมๆกันแล้วเนี่ยคือกลุ่มที่เรียกว่าเซเมติกเพราะว่าใช้ภาษาที่มีรากมาจากที่เดียวกันคือกลุ่มเซเมติก
ผมฟังอาจารย์มีข้อมูลที่น่าสนใจหนึ่งที่อาจารย์ใช้คำว่า anti Semitic เอาออกระหว่างขีดตรงกลางกับใส่ขีดตรงกลางนี่มันต่างกันยังไงฮะ
คือตอนหลังเนี่ยอิสราเอลตีความความหมายของคำว่า anti Semitic ในลักษณะที่เป็นการเหมารวมเป็นเกราะป้องกันตนเองเพราะว่าอิสราเอลตีความความหมายนี้ทั้งในมิติที่แคบและมิติที่กว้างแคบคือตีความว่าเซเมติกเนี่ยมันเฉพาะชาวยิวเท่านั้นโยงว่าชาวยิวคือผูกติดกับเซเมติกและในมิติที่กว้างก็คือ ถ้าเกิดว่าใครวิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลนโยบายของอิสราเอลหรือไซออนิสต์หรือแม้แต่ศาสนายูดายเนี่ยนะก็เหมารวมเป็นเซเมติกเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันจึงมีนักวิชาการนะครับบางคนเนี่ยเขาเสนอเพื่อไม่ให้เป็นการสับสน ควรที่จะมีลักษณะบางอย่างของการใช้คำนี้ที่มันบ่งชี้ อันไหนคือการต่อต้านยิวเป็นการเฉพาะ อันไหนเป็นการต่อต้านเซเมติกโดยรวมนะฮะนั่นก็คือการเสนอให้เวลาเขียนนะฮะคำว่า anti Semitic เนี่ยให้ตัดเครื่องหมายขีดตรงกลางออกไป คือถ้าเป็น anti ขีด Semitic จะเป็นการต่อต้านชาวเซมิติกที่เหมารวมถึงอาหรับคานาอันหรืออะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันเหลือแค่อาหรับเอธิโอเปียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีลักษณะไอ้พฤติกรรมการต่อต้านของกลุ่มเหล่านี้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะเป็นต่อต้านชาวยิวโดยเฉพาะและยังจะใช้คำว่าเซเมติกอยู่ให้ตัดขีดตรงกลางออกไปแล้วเขียนติดกันเป็น anti Semitic จะเป็นแบบเฉพาะชาวยิวเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าสับสนอีกการวิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลในปัจจุบันมันคือการต่อต้านชาวยิวมันเป็นคนละเรื่องกัน แต่เทลพยายามที่จะบอกว่าการวิจารณ์อิสราเอลก็คือการต่อต้านเป็นพวกต่อต้าน
ก็คือเป็นเป็นเกราะป้องกันให้แบบทุกคนจะได้ไม่วิจารณ์ฉันนะ
เอ่อเซมิติก เท่านั้นแหละ ใช่ครับเพราะฉะนั้นผู้นำปาเลสไตน์หรือชาวปาเลสไตน์เขาจึงบอกว่าเขาไม่ได้ต่อต้านชาวยิว แต่เขาต่อต้านไซออนิสต์เขาต่อต้าน
อิสราเอล
อิสราเอล จึงมีคำพูดของอดีตผู้นำของเขาก็คือเราไม่ได้เกลียดยิว เราจะเห็นได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไปดูการโหวตเวทีสหประชาชาติเนี่ยข้อมติต่างๆที่ออกมาเนี่ยจะเป็นข้อมติที่เป็นลบกับอิสราเอลเสียมากกว่านะอย่างเช่นข้อมติของการตำหนิการประณามอิสราเอลในสมัชชาสหประชาชาติที่จะมีสมาชิกร้อยกว่าประเทศเนี่ยระยะหลังมาเนี่ยนะครับหลายปีเลยที่อิสราเอลเป็นประเทศที่ถูกตำหนิถูกประณามมากที่สุดในแต่ละปีหรือเอาประเทศอื่นๆอย่างอิหร่านอย่างรัสเซียเมียนมาเกาหลีเหนือมารวมกันยังไม่เท่าอิสราเอลประเด็นที่ถูกตำหนิถูกประณามเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากการปฏิบัติต่อชาวปาเลสไตน์มาจากการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศจากการละเมิดข้อมติของสหประชาชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นี่มันจึงสะท้อนให้เห็นถึงกระแสของโลกที่หันมาให้ความสนใจและสนับสนุนสิทธิของชาวปาเลสไตน์มากขึ้นต่อต้านอิสราเอลมากขึ้นด้วยเช่นกันตัวนี้จึงเป็นเหตุผลให้อิสราเอลเนี่ยพยายามผลักดันกฎหมาย anti-Semitic ในยุโรปในสหรัฐอเมริกาอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นนั่นเท่ากับว่าวันนี้อิสราเอลไม่สามารถที่จะควบคุมหรือครอบงำ Public Opinion มติมหาชนผ่านสื่อกระแสหลักได้เหมือนในอดีตที่ผ่านมาจึงต้องหันไปใช้วิธีการผลักดันกฎหมายแทนเพื่อที่จะสกัดกั้นกระแสตรงนั้น
บ่อยครั้งนี่เวลาเราเห็นมีการประณามอิสราเอลก็จะมีประเทศหนึ่งที่ออกมาเหมือนอยู่ฝ่ายเดียวกันกับอิสราเอลก็คือสหรัฐใช่ไหมครับมันมีความสัมพันธ์อะไรที่มันลึกซึ้งสองประเทศนี้อาจารย์
คือถ้าเอาตั้งแต่ อดีตเนี่ยสหรัฐอเมริกาเป็นชาติมหาอำนาจประเทศหนึ่งที่สนับสนุนการตั้งรัฐอิสราเอลมาตั้งแต่ต้น และอิสราเอลก็เป็นตัวแทนของผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางมาโดยตลอดนะคือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีอิสราเอลเนี่ยทางอาหรับเนี่ยวันดีคืนดีเขาเกิดรวมตัวกันขึ้นมา แล้วก็ไม่เอาอเมริกาไม่เอาตัวแสดงข้างนอกเนี่ยผลประโยชน์ของอเมริกาก็จะลดลง การที่เข้าไปมีบทบาทมีอิทธิพลในภูมิภาคนั้นก็จะยากขึ้น แต่พอมันมีอิสราเอลขึ้นมาเนี่ยอิสราเอลก็ขัดแย้งนะกับอาหรับแน่นอน และในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอาหรับเนี่ยอิสราเอลเป็นไข่แดงตรงนั้นอิสราเอลก็จำเป็นที่จะต้องผูกโยงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันกับสหรัฐอเมริกานะมาโดยตลอด นอกจากนั้นในความขัดแย้งระหว่างอาหรับด้วยกันเอง ก็ทำให้อาหรับนะบางส่วนก็ต้องแสวงหาตัวช่วยจากข้างนอกต้องไปพึ่งพิงอเมริกาอีกนะมันเป็นการเมืองที่สลับซับซ้อนมาก ทีนี้อีกด้านหนึ่งเราจะเห็นว่ากลุ่มรับบี้ยิสนะนายทุนชาวยิวในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลอย่างมากนโยบายต่างประเทศของอเมริกา อย่างเช่นกลุ่ม ไอ แพค นะฮะกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีอิทธิพลสูงทั้งในวิถีเศรษฐกิจการเมืองสื่อสังคมอเมริกันจะอยู่เบื้องหลังของนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่สนับสนุนอิสราเอลทั้งในแง่งบประมาณทั้งในแง่อาวุธทั้งในแง่ความมั่นคงเราจึงเห็นอะไรฮะประธานาธิบดีคนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามแข่งขันกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะประธานาธิบดีแคนดิเดตจะต้องชูนโยบายสนับสนุนอิสราเอลว่าใครที่สนับสนุนอิสราเอลพรรคไหนที่สนับสนุนอิสราเอลมากกว่ากันนะยกตัวอย่างกรณีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนหาเสียงนะเขาจะเป็นประธานาธิบดีที่สนับสนุนอิสราเอลมากที่สุดเท่าที่เคยมีประธานาธิบดีสหรัฐมานะแล้วเขาก็พยายามผลักดันเรื่องของการย้ายสถานทูตสหรัฐจากเทลอาวีฟไปเยรูซาเล็มไปตั้งที่นั่นเท่ากับเป็นการยอมรับว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลซึ่งมันขัดกับข้อตกลงที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนี่จึงเป็นที่มาที่เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมสหรัฐอเมริกาถึงต้องสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่
อาจารย์มองว่าบทสรุปของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนครับ
คือวันวันนี้เนี่ยอิสราเอลค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวในเวทีโลกภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยสูญเสียไปมากจากปฏิบัติการทางทหารที่หนักหน่วงแล้วมันทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจำนวนมากรวมถึงการอดอาหารคือปิดกั้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมันถูกมองว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาตินั้นมีการฟ้องร้องนะวันนี้อิสราเอลเผชิญกับวิกฤตศรัทธาวิกฤตภาพลักษณ์หนักหน่วงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมาดังนั้นวันนี้เนี่ยกระแสโลกมันเปลี่ยนนะประชาคมโลกหันมาให้ความสนใจและหันมาเรียกร้องสิทธินะในการตั้งรัฐสำหรับชาวปาเลสไตน์เนี่ยมากขึ้นนะเราเห็นว่าวันนี้เนี่ยหลายประเทศแสดงจุดยืนสนับสนุนการตั้งรัฐปาเลสไตน์แม้แต่ชาติในยุโรปก็ตามสเปนแล้วก็อีก หลายประเทศเลยที่จะตามมา และไม่เพียงอิสราเอลเท่านั้นที่สูญเสียภาพลักษณ์ แต่เป็นสหรัฐอเมริกาเองด้วยที่สนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ทำให้คนอเมริกันเองก็รับไม่ได้ แล้วก็ออกมาต่อต้านอย่างหนักเลย ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใน สองสาม มิติ หนึ่งคือจะมีการพูดกันถึงเรื่องการตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาจริงจังการผลักดันประเด็นนี้นะอย่างเป็นรูปธรรม และสหรัฐอเมริกาต้องยอมรับในการมีอยู่ของรัฐปาเลสไตน์ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจีนรัสเซียก็จะมาแสดงบทบาทนี้ และจะได้รับการสนับสนุนจากประชาคมโลก อันที่สอง ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง สงครามความขัดแย้ง การต่อสู้ก็ยังคงจะหนักขึ้น วิกฤตขึ้น ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันมีมันมีแนวโน้มทั้งสองทาง อาจจะต้องมาคุยกันผลักดันให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาจริงจัง หรือมันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งการต่อสู้ยืดเยื้อแบบไม่มีทางจบสิ้น
Oh, Palestine, you live in me, in every beat and breath. Dum dum da dum da da dum.